สื่อนอกระบุทหารตายเพราะถูกเพื่อนยิงเปิดเผยกระสุนทะลุหมวกเข้าศีรษะสำนักข่าว บี บี ซี เชื่อยังไม่ปราบใหญ่ราชประสงค์สำนักข่าวต่างประเทศอาทิ ซี เอ็น เอ็น และ บี บี ซี รายงานเหตุการณ์ประทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารและกลุ่มผู้ชุมนุมแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติแดงทั้งแผ่นดินหรือนปช.ที่บริเวณอนุสรณ์สถานบริเวณดอนเมืองถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์เอราวัณเปิดเผยมีจำนวนผู้ประท้วงบาดเจ็บอย่างน้อย สิบ รายระหว่างการประทะกันขณะที่มีเจ้าหน้าที่ทหารเสียชีวิตหนึ่งรายจากกระสุนปืนของเพื่อนทหารพวกเดียวกันเองรายงานข่าวยังระบุอีกว่าทหารคนดังกล่าวถูกยิงทะลุหมวกเข้าศีรษะเหนือคิ้วซึ่งศพยังอยู่ในร้านค้าสวัสดิการภายในอนุสรณ์สถานแห่งชาติซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตซอย สี่สิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ทหารได้มีการผลักดันกับผู้ชุมนุมรอบที่สองระหว่างนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ทหารชุดเคลื่อนที่เร็วขับรถมอเตอร์ไซค์ลงจากโทเวซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ทหารด้านล่างเกิดการเข้าใจผิดยิงปืนกระสุนจริงและกระสุนยางเข้าใส่จนทำให้เจ้าหน้าที่ทหารบาดเจ็บหนึ่งรายขณะที่ทหารบางส่วนได้ถอยร่นกลับไปที่หน้าโรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยาดอนเมืองฝั่งขาเข้านายราเชลฮาวีผู้สื่อข่าว บี บี ซี ระบุว่าทหารที่เสียชีวิตนั้นถูกยิงโดยเพื่อนทหารด้วยกันท่ามกลางเหตุปะทะดังกล่าวทั้งนี้นายฮาวีชี้แจงว่าเหตุปะทะย่านดอนเมืองไม่น่าจะนำไปสู่การปราบปรามใหญ่ที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์แม้ว่าผู้ชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงจะหวาดกลัวกันว่าจะเกิดการสลายการชุมนุมอย่างฉับพลันณ